สวัสดีค่ะ ผู้เข้ารับการอบรม คลิปนี้จะพูดถึงการสร้างคำถาม และการกำหนดลักษณะคำตอบ ต่อเนื่องจากคลิปการสร้าง Google Form ค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมสามารถปฏิบัติตามตัวอย่างที่ให้ไว้ในคลิปได้เลย หรือจะรับชมไปก่อนก็ได้ค่ะ หน้าหลักของ Google Form สามารถแบ่งเครื่องมือออกเป็น 8 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 ชื่อแบบฟอร์ม ตรงนี้สามารถคลิกและพิมพ์เปลี่ยนหัวเรื่องได้เลย ดังตัวอย่าง ส่วนที่ 2 เป็นส่วนรายการคำถาม สามารถคลิกและพิมพ์ข้อความที่เราจะต้องการถามได้เลยค่ะ ส่วนที่ 3 เป็นเครื่องมือแทรกรายการคำถาม ซึ่งประกอบไปด้วย 6 เครื่องมือดังนี้ เครื่องมือแรกนะคะ เพิ่มคำถาม เมื่อเราคลิก จะเกิดกล่องข้อความขึ้นมา แบบนี้นะคะ จะเป็นการเพิ่มคำถามให้ผู้ทำแบบทดสอบ เพิ่มคำถามเข้าไป เครื่องมือต่อมาค่ะ นำเข้าคำถาม เมื่อคลิก ตรงนี้เราสามารถนำแบบฟอร์มที่เราสร้างก่อนหน้านี้ มาแทรกเข้าไปในแบบฟอร์มใหม่ได้ เพิ่มชื่อและรายละเอียด เครื่องมือนี้จะแสดงกล่องข้อความที่สามารถบอกหัวข้อใหญ่ และคำอธิบายได้ สัญลักษณ์นี้น่าจะรู้จักกันดีนะคะ เพิ่มรูปภาพ เมื่อคลิก จะเกิดกล่องข้อความการแทรกภาพ เราสามารถอัปโหลด ใช้กล้อง ใช้ URL Photo Google ค้นรูป สามารถทำได้ค่ะ วันนี้เราจะลองมาอัปโหลดดูกันนะคะ รูปภาพของเราก็จะมาอยู่ใน Google Form ค่ะ ถ้ารูปภาพมันใหญ่ไป เราสามารถย่อและขยายรูปภาพของเราได้เลยค่ะ เมื่อมีรูปภาพแล้ว ก็สามารถเขียนคำอธิบายในภาพได้เช่นกันค่ะ เรามาดูเครื่องมือต่อมากันนะคะ อันนี้ก็น่าจะคุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ เป็นเครื่องมือเพิ่มวิดีโอ เมื่อคลิก ตรงนี้นะคะ สามารถค้นหาวิดีโอจาก YouTube หรือถ้าเราชอบ เราสามารถนำ URL จาก YouTube มาวางตรงนี้ได้เลยค่ะ เครื่องมือสุดท้ายแล้วนะคะ การเพิ่มส่วนค่ะ เมื่อคลิกเครื่องมือ จะทำการแทรก เพื่อให้แบบฟอร์มแบ่งเป็นสัดส่วนได้อย่างชัดเจนค่ะ ส่วนที่ 4 การกำหนดลักษณะคำตอบ เมื่อนำเมาส์ไปคลิกบริเวณลูกศรหัวลง จะพบรายการดังนี้ คำตอบสั้น ย่อหน้า หลายตัวเลือก ช่องทำเครื่องหมาย เลื่อนลง อัปโหลดไฟล์ สเกลเชิงเส้น ตารางตัวเลือกหลายข้อ ตารางกิจช่องทำเครื่องหมาย วันที่ และเวลา ซึ่งจะมีการอธิบายดังนี้ 1. คำตอบสั้น ลักษณะให้ผู้ใช้งานตอบแบบสั้นๆ ไม่เกิน 1 บรรทัด ตัวอย่าง หากต้องการเพิ่มคำถามให้คลิกเครื่องหมายบวก เพื่อเป็นการสร้างคำถามเพิ่มค่ะ 2. ย่อหน้า ลักษณะคำตอบจะให้ผู้เข้าใช้งานตอบเป็นข้อความที่สามารถพิมพ์ได้มากกว่า1บรรทัด ตัวอย่าง เช่นกันค่ะ ถ้าหากต้องการเพิ่มคำถาม ให้คลิกที่การเพิ่มคำถามหรือเครื่องหมายบวก หลายตัวเลือก เป็นลักษณะให้ผู้ใช้สามารถเลือกคำตอบได้ โดยผู้ทำแบบฟอร์มกำหนดคำตอบเพื่อกำหนดขอบเขตของคำถาม ตัวอย่างเช่น เหมือนเดิมค่ะ คลิกเพิ่มคำถามเหมือนเดิม เลือกช่องทำเครื่องหมาย สังเกตไหมคะ ว่าหลายตัวเลือกจะเป็นวงกลม ส่วนช่องทำเครื่องหมายจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ลักษณะช่องทำเครื่องหมาย เป็นลักษณะคำตอบของผู้ใช้ที่สามารถเลือกได้มากกว่า1ข้อค่ะ ตัวอย่างเช่น หรือหากคำตอบอยากได้ที่หลากหลาย ให้เลือกเพิ่มอื่นๆ ผู้ใช้สามารถตอบสัตว์ที่เขาเลี้ยงได้มากกว่าในตัวเลือกนะคะ เพิ่มคำถามเช่นเดิมค่ะ เลือกเลื่อนลง ลักษณะคำตอบแบบนี้จะประหยัดพื้นที่การทำงาน การเลื่อนลงสามารถตอบได้เพียงข้อเดียว ตัวอย่าง กรุ๊ปเลือดของคุณ กรุ๊ปเลือด A กรุ๊ปเลือด B กรุ๊ปเลือด AB กรุ๊ปเลือด O เพิ่มคำถามเหมือนเดิมค่ะ เลือก การอัปโหลดไฟล์ จะมีกล่องข้อความขึ้นมาว่า ให้ผู้ตอบอัปโหลดไฟล์ไปที่ใดได้ ระบบจะอัปโหลดไฟล์ไปยัง Google Drive ของเจ้าของแบบฟอร์ม ผู้ตอบจะต้องลงชื่อเข้าใช้ Google เมื่อมีการเพิ่มคำถามในการอัปโหลดไฟล์ลงในแบบฟอร์ม โปรดแชร์แบบฟอร์มนี้ให้กับคนที่คุณเชื่อถือเท่านั้น คลิกดำเนินต่อไป คำกล่าวเมื่อกี้นะคะ ก็คือว่า เราเนี่ยต้องการจะให้ผู้ใช้อัปโหลดไฟล์ ไฟล์นั้นจะอัปโหลดมายังโฟลเดอร์ที่อยู่ในไดรฟ์เราค่ะ ตัวอย่าง กรุณา แนบ ภาพ หน้าตรง ตรงจุดนี้นะคะ หากเราคลิก เปิด นะคะ จะเป็นการอนุญาตไฟล์บางประเภทเท่านั้น ตามโจทย์ เราแนบภาพ เราก็คลิก เป็นไฟล์รูปภาพที่จะอัปโหลดเข้ามาได้เท่านั้น แต่ถ้าเป็นคำถามอื่น ถ้าหากว่าจะอัปโหลดเป็นไฟล์ Word ก็ต้องใช้เอกสาร ไฟล์ Excel ใช้ Spreadsheet ไฟล์ PowerPoint ใช้การงานนำเสนอ หรือโปรแกรม Paint ใช้เป็นภาพวาด รูปภาพก็จะเป็นไฟล์นามสกุล JPEG PNG Bitmap ไฟล์วิดีโอ และไฟล์เสียง ขนาดไฟล์สูงสุด 1 เมกะไบต์ 10 เมกะไบต์ 100 เมกะไบต์ 1 กิกะไบต์ 10 กิกะไบต์ ในตัวอย่างขอเลือกเป็น 10 เมกะไบต์ แบบฟอร์มนี้สามารถรับไฟล์ได้สูงสุด 1 กิกะไบต์ เปลี่ยน เมื่อคลิกคำว่าเปลี่ยน ผู้สร้างแบบฟอร์มสามารถเปลี่ยนขนาดสูงสุดของไฟล์ทั้งหมดที่แบบฟอร์มสามารถรับจากการอัปโหลดของผู้ใช้ทุกราย จะมีการตั้งค่า ซึ่งมีผลต่อการกำหนดขนาดไฟล์สูงสุดที่ผู้ตอบแต่ละรายสามารถอัปโหลดได้ เนื่องจากหากเลือกขนาดใดแล้ว ไฟล์ของผู้ใช้แต่ละรายรวมกันจะต้องไม่เกินขนาดสูงสุดของไฟล์ทั้งหมดที่เลือก เมื่อคลิกดูโฟลเดอร์ ตรงนี้จะเป็นแหล่งเก็บข้อมูลที่ผู้ใช้อัปโหลดมาค่ะ ไปข้อคำถามข้อต่อไปเลยนะคะ เลือก สเกลเชิงเส้น เป็นลักษณะเลือกตอบเป็นมาตราส่วนประมาณค่าเป็นรายข้อ โดยจะให้ผู้ตอบเรียงคะแนนจากมากไปน้อย หรือจากน้อยไปมากก็ได้ แต่สามารถเลือกตอบได้เพียงระดับเดียว ตัวอย่างเช่น คุณเข้าใช้งาน Facebook กี่ครั้งต่อวัน จากสเกล 1 ถึง 10 ตรงจุดนี้คือลักษณะนาม เช่น ถ้าถามว่าเคย ไม่เคย บ่อย ไม่บ่อย ตามตัวอย่าง ถามถึงการเข้าใช้งานเป็นครั้ง ตรงนี้ยังมองภาพไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในมุมมองของผู้เข้าใช้งานกันค่ะ เพิ่มคำถามก่อนนะคะ เลือก ตารางตัวเลือกหลายข้อ คือการสร้างคำถามให้เลือกเป็นมาตราส่วนประมาณค่า สามารถสร้างทีละหลายข้อหรือหลายชุดได้ ตารางตัวเลือกมักจะใช้เป็นการสอบถามความพึงพอใจในเชิงปริมาณ ตัวอย่างเช่น คุณชอบใช้โซเชียลมีเดียดังต่อไปนี้ แถว คือรายการที่จะถาม Facebook Line Instagram Twitter YouTube TikTok คอลัมน์คือระดับความพึงพอใจ น้อยที่สุด น้อย ปานกลาง มาก และมากที่สุด หัวข้อถัดมาค่ะ เลือก ตารางกิจช่องทำเครื่องหมาย มีลักษณะคล้ายคลึงกับตารางตัวเลือกหลายข้อ แต่สามารถตอบคำถามได้มากกว่า1ข้อค่ะ ตัวอย่าง คุณใช้ อุปกรณ์ ใด เข้าถึงโซเชียล มีเดีย บ้าง เหมือนเดิมค่ะ แถวคือโซเชียลมีเดียที่เราต้องการถามนะคะ Instagram Twitter YouTube TikTok ฝั่งคอลัมน์จะเป็นช่องทางการสื่อสารค่ะ โทรศัพท์ แท็บเล็ต เครื่อง คอมพิวเตอร์ แบบตั้งโต๊ะ เครื่อง คอมพิวเตอร์ แบบพกพา ไปเพิ่มคำถามข้อต่อไปกันเลยนะคะ เลือก วันที่ วันที่ลักษณะการตอบคำถามที่เป็นการระบุวันเดือนปี ตัวอย่างเช่น วัน เดือน ปีเกิด ของ คุณ เครื่องมือตรงนี้นะคะ เขาจะบังคับ ให้ตอบเดือนวันปีก่อนค่ะ เพิ่มคำถามนะคะ เลือก เวลา ใช้สร้างคำถามระบุเวลาค่ะ ตัวอย่าง เครื่องมือตรงนี้นะคะ ก็ได้อธิบายและก็ยกตัวอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การกำหนดลักษณะคำตอบที่อธิบายมาข้างต้น ไม่จำเป็นต้องใช้ทุกรายการ แต่ขอให้ผู้เข้ารับการอบรมเลือกใช้ตามความต้องการที่จะขอข้อมูล ทุกๆการเปลี่ยนแปลงของคุณจะถูกบันทึกไว้ในไดรฟ์โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องกลัวการหายนะคะ สังเกตไหมว่าทุกข้อคำถามจะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม เจอไหมคะ ซึ่งเป็นเครื่องมือในการทำสำเนาค่ะ คือตัวนี้นะคะ เมื่อคลิก ข้อคำถามจะเหมือนกับข้อที่เราสร้างเหมือนข้างบนค่ะ หากต้องการลบ ใช้เครื่องหมายถังขยะ ลบได้เลยค่ะ ซึ่งมี อยู่ในทุกข้อเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เห็นคำว่าจำเป็นไหมคะ เมื่อคลิก ข้อนั้นนะคะ เมื่อเรานำไปใช้งาน ข้อนั้น ผู้ใช้งานจะต้องตอบคำถามเราค่ะ เป็นการบังคับตอบค่ะ เราสามารถคลิกคำถามจำเป็นทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ มันจะขึ้นดอกจันขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ว่าต้องให้ผู้ใช้งาน ตอบคำถามนี้ถึงจะไปข้อต่อไปได้ค่ะ ถัดมานะคะ จุด3จุด ตรงฝั่งขวามือค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องมือกำหนดลักษณะเพิ่มเติมให้กับรายการคำถาม คำอธิบาย เป็นการอธิบายคำถามในข้อนั้นๆเพิ่มเติม หากคลิก1ครั้ง ก็จะหายไปค่ะ การตรวจสอบการตอบกลับ เป็นเครื่องมือทบทวนให้ผู้ใช้ว่าตอบคำถามนั้นถูกแล้วหรือไม่ คำถามแต่ละคำถามสามารถเรียงลำดับใหม่ได้ ใช้เมาส์ให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ หัวสี่หัวสี่หัวค่ะ คลิกปุ่มซ้าย ลาก วางสลับที่ได้หมดเลยค่ะ ได้ทุกข้อ สามารถสลับได้ทุกข้อเลยนะคะ คลิปวิดีโอการสอนนี้เป็นการสร้างคำถาม และสามารถนำไปใช้ขอข้อมูลที่ต้องการได้ หากท่านสงสัย หรือทำไม่ทัน สามารถกดย้อนหลังกลับไปดูใหม่ได้ค่ะ เครื่องมือของ Google Form ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ